มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สื่อนอกตีข่าวนายกไทย ฉีดแอลกอฮอล์ใส่นักข่าวดังไกลไปทั่วโลก จากกรณีวันนี้วันที่ สิบ มีนาคม หกสี่ นะคะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีถูกนักข่าวถามถึงเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรี ที่ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล ซึ่งหลังตอบคำถามสั้นๆ แล้วนายกรัฐมนตรีได้ใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดใส่นักข่าว ตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนะคะ ล่าสุดค่ะวันเดียวกันสื่อทั่วโลกต่างรายงานเหตุการณ์ นายกรัฐมนตรีไทยได้ใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดใส่นักข่าวหลายสำนัก อาทิ Channel News Asia นะคะ สื่อสิงคโปร์ พาดหัวข่าวว่านายกรัฐมนตรีไทยฉีดยาฆ่าเชื้อใส่นักข่าว ขณะที่สื่อดังอังกฤษรายงานข่าวด้วยการพาดหัวข่าวว่านายกรัฐมนตรีไทย ปิดการแถลงข่าวด้วยการฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อใส่นักข่าว ด้านสหรัฐอเมริกานะคะได้โพสต์คลิปวินาทีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ฉีดสเปรย์ใส่นักข่าวพร้อมพาดหัวข่าว นายกรัฐมนตรีไทยเดินออกจากการแถลงข่าว แล้วฉีดสเปรย์ใส่แถวนักข่าว ขณะเดียวกันนะคะ หมออ้ำนายแพทย์อิรวัตร อารีกิจ ก็ได้โพสต์ข้อความในเพจ เฟซบุ๊ก ถึงกรณีดังกล่าวว่า ฝากหมอทวีสินกับคุณอนุทิน บอกนายพวกคุณหน่อยครับ อย่าทำอะไรโง่ๆแบบนี้อีก แอลกอฮอล์ น้ำยาทำความสะอาด เป็นอันตรายต่อเยื่อบุผิว โดยเฉพาะดวงตารวมไปถึงจมูก หลอดลม อายสายตาชาวโลกจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ